สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่ หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามตลาดวิเคราะห์นะครับกับผมวิรยุทธ์สายสุวรรณนะครับและคุณสิริพรประสิทธิ์เสริฐนะครับแน่นอนว่าวันนี้เราก็จะกลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขายตรงกันอย่างต่อเนื่องนะครับคุณสิริพรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เปิดประเด็นวิเคราะห์ว่างั้นเถอะ เพราะว่าวันนี้ขายตรงเริ่มที่จะเขาเรียกว่ามันนี่เกมมาอีกแล้ว
ใช่ครับ อืม
แล้วก็ผนวกกับค่ายน้องใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวเรามาย้อนตำนานในส่วนของ ตึกหรือว่าอาณาจักรขายตรงกันก่อน
ครับ
อย่างแอมเวย์
ใช่ฮะอย่างแอมเวย์นี่ก็อยู่มาอย่างยาวนานนะครับคุณสิริพร
ค่ะ ยาวนานก็ 30 กว่าปีแล้ว ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เบอร์หนึ่งในวงการขายตรง
ครับ
แต่ว่าที่คุยถึงแอมเวย์นี่คือคุยถึงอาณาจักรแอมเวย์ดีกว่า
อืม
เขามีสำนักงานใหญ่
ครับ
อยู่ที่แยกลำสาหัส
<laughs> ลำสาลี
<laughs> ลำสาลีนะคะ
ใกล้ๆออฟฟิศเราแค่นี้เองครับ
ใกล้ๆกับออฟฟิศเราก็คืออยู่ด้านหลังนิด้า เราอยู่ ฝั่งเดียวกันนิด้า แต่เขาอยู่ฝั่งข้ามคลองไป
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุยถึงแอมเวย์นะคะ ถ้าเกิดย้อนไปสมัยที่ดิฉันยังเป็นนักข่าววัยรุ่นอยู่ จะมีนักข่าวสายตลาดหรือว่าสายธุรกิจนี่แหละถามเสมอ
ครับ
คุณปรีชาประกอบกิจในฐานะ MD ตอนนั้นคุณปรีชาเมื่อไหร่จะมาสร้างตึกที่เมืองไทย
อืม
หรือว่าจะมาสร้างโรงงานในเมืองไทยบ้าง เมื่อคุณทำยอดในเมืองไทยนานแล้ว แล้วคุณไม่เคยตอบแทนบุญคุณประเทศไทย
อืมก็เลยมีการสร้างตึกขึ้นมาใหม่ด้วย
เจอคำถามแบบนี้อึ้งไหม
ครับ
อึ้งเหมือนกันใช่ไหมในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารคนไทยแล้วก็มาอยู่บนแผ่นดินไทยแต่ว่าไม่ได้ตอบแทนเอาแต่โกยกำไรกลับคืนไป
<laughs> ใช่ฮะ ครับ
และที่สำคัญมีข่าว
อืม
ต่อมาก็มีข่าวว่าแอมเวย์หนีภาษี 4,000 ล้าน
อืม
เยอะไหม
เยอะมากครับ
นะคะ ก็โดนไปหลายหลายเปราะทีเดียว สุดท้ายคุณปรีชาก็ตัดสินใจค่ะ สร้างตึก
ครับ
หลักพันล้านทีเดียวดิฉันก็
รู้สึกว่าตรงตึกที่สร้างครับคุณสิริพรก็จะมีการบริหารจัดการมีร้านค้ามีอะไรมากมายก็คือเปรียบเสมือนเป็นห้างสรรพสินค้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ก่อนหน้านี้เราก็ถามไปที่คุณปรีชาว่าตึกของแอมเวย์สร้างยังไง เพราะเราสงสัยขายตรงเขามีแบรนด์เป็นหมื่นหมื่นแบรนด์อยู่ในมือ
ครับ
ถ้าเขาสร้างแค่สำนักงานแล้วสินค้าที่วางอยู่เขาจะวางเป็นมินิมาร์ทหรือว่าจะวางยังไงในรูปแบบ
อืม
หรือว่ารูปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแกบอกว่าแกต้องการห้างสรรพสินค้าขายตรงเคลื่อนที่ดิฉันก็แปลกใจขายตรงเคลื่อนที่ในความหมายของคุณปรีชาคือยังไง
อืม ครับ
คำตอบก็คือข้างล่างคล้ายๆกับเป็นศูนย์อาหาร
อืม
ก็เรียกว่ามีทั้งร้านอาหาร มีทั้งช็อปเสื้อผ้าช้อปปิ้งได้ สินค้าแอมเวย์ก็เข้าไปก็เหมือนออกมาจาก เขาเรียกน้องๆเทสโก้
ฮะ
ต่างจังหวัดอะสาขาที่ไม่ใหญ่มากอะนะ
ครับ
ก็คือประมาณว่า จัดรูปแบบคล้ายๆห้างสรรพสินค้า
อืมเพราะว่าสินค้าของแอมเวย์นี่ก็มีหลายหมื่นรายการใช่ไหมครับ
หลายหมื่นรายการถ้าเราเทียบก็เทียบกับเซเว่นง่ายๆนะให้ว่าเซเว่นเรามีพื้นที่ไม่กว้างมากก็คือเดินเข้าไปก็
ครับ อืม
นะทุกวันนี้ต้องทำตัวรีบนะ <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะสินค้าเยอะ
ถือว่า ครับ ใช่ฮะครบครันคือทุกอย่างทุกรูปแบบก็คือจะไปวางขายกันที่ตึกของแอมเวย์อย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่ ใช่คล้ายๆกันเพราะงั้นสินค้าแบรนด์เนมต่างๆที่เขาดีลมาหลอดไฟฟิลิปยังมีหมดเตา
ครับก็ ครับ อืม
รีดก็มีหมด
อาหารมีครบหมดเลย
มีครบนอกเหนือจากสินค้าเครื่องสำอางแล้วก็ในส่วนของอาหารเสริมที่เขาดังอยู่เสริมอาหารนะคะเดี๋ยวนี้ใช้ศัพท์คำว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นหมายเลขหนึ่งทั้งคู่อยู่
ครับ อืม อืม
แต่ว่าเขาก็ปรับยุทธศาสตร์ใหม่มาเขาเรียกว่าปรับมาให้ทุกคนมาที่แอมเวย์ของกรุงเทพแล้วหนึ่งไม่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถ
ครับ
เดิมจะเป็นห้องเหมือนกับว่าห้องตึกแถว
อืม
กว้างๆทุบยุบรวมกันแล้วก็สร้างเป็นอาณาจักรแอมเวย์แต่รอบนอกก็จะมี
ฮะ
พวกอะไรนะพวก อาการก่อสร้างติดกันเยอะมากเลยเหมือนกับว่าไปอยู่ห้องแถวอินเตอร์นิดนึง
อืม
อาจจะโดนว่าเยอะก็เลยวันนี้กลายเป็นอาณาจักรใหญ่ใหญ่โตมหา เขาเรียกว่าอลังการ
อลังการงานสร้างนะครับ
มโหฬารดิฉันนึกศัพท์อยู่ตั้งนาน
ครับ
นะคะ เถิบมาจากเส้นรามคำแหงเราจะเห็นเส้นในส่วนของมิทีน
อืม ครับ
ก็เส้นเดียวกัน
ก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้น
ก็ขับไปไม่ไกลมากเนาะก็จะเป็นมิทีนอาณาจักรใหญ่โดยเฉพาะคุณ อมรเทพดีโรจนวงศ์ในรุ่นคุณพ่อ
ครับ
เขามองว่าเขาเคยบริหารเอวอนแบรนด์เอวอนเนี่ยมิทีนมาแล้วค่ะนี่ฉันเคยถามคุณอมรเทพคุณอมรเทพคะ มิทีนมาแล้วค่ะคำนี้มาจากไหน อ่ะคุณลองเดาดู
ผมเคยได้ยินตอนสมัยแบบเด็กมากเลยนะครับคือมิสทีนนี่ก็คือเกิดมาก็คือได้รู้จักแบรนด์มิสทีนมาตั้งนานแล้วล่ะฮะแต่ว่ามิสทีนมาแล้วค่ะก็เคยได้ยินแว่วๆมาแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่า ว่ามาจากไหนนะ
ว่ามาจากไหน
เฉลยเลยก็คือมาจากคนขายถั่ว
ครับ อืม อาบางขายถั่วเนี่ยนะครับ
ผู้หญิงอาจจะหาบเร่แผงลอย
อ่า อ่า
คุณดัน
ครับ
คุณอมรเทพขออภัยไม่ใช่ลูกชายคุณอมรเทพก็ได้ยินถั่วมาแล้วจ้า
อืมก็เลยเอามา adapt ใช้กัน
ก็คือเหมือนกับว่ามิทีนมาแล้วค่ะ
อืม
ดิฉันก็ยุทธศาสตร์ของคุณอมรเทพน่าจะลึกซึ้งน่าจะดูแล้วอินเตอร์คิดมา adapt มาจากเอวอนต่างประเทศแน่เลยมาเป็นมิทีนเมืองไทยเปล่าเลยค่ะจาก
ในประเทศไทยเนี่ยแหละครับ
อะไร ยายขายถั่ว <laughs> ข้างบ้านนี่แหละค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านนะครับคุณสิริพร
เราฟังแล้วติดหูไหม
ฟังแล้วติดหูครับเพราะว่ามันเป็นคำพูดภาษาชาวบ้าน
นี่แหละค่ะ
คือง่ายๆแล้วจำง่ายด้วย
ค่ะก็คือเป็นกลยุทธ์ที่เหนือ ยุทธศาสตร์ทั่วไปนะคะเหนือกลยุทธ์ที่คนอื่นคาดไม่ถึง
ครับ อืม
ก็คือพูดแล้วก็ติดปากเหมือนกับโออิชิ
อืม
ติดปากไหม
ใช่ครับ
การสร้างแบรนด์มิสทีนหรือว่าโออิชิที่สร้างตำนานมาเนี่ยพอๆกันกับการสร้างแบรนด์ของมิสทีนก็คือสร้างแบรนด์ในตัวสินค้ามิสทีนมาแล้วค่ะ
อืม
ถามว่าคุณอมรเทพคนรู้จักไหมก็รู้จักพ่วงไปกับแบรนด์
ครับ
โออิชิในอดีตก็คือคุณตันโออิชิวันนี้ก็ขายไป
เป็นคุณตันอิชิตันไปแล้ว
แต่ก็ทุกคนก็ยังรู้จักอยู่ในนามแบรนด์นี้ก็คือการสร้างแบรนด์ก็เลือกว่าจะสร้างแบรนด์กับสินค้าอย่างเดียว
ครับ
ถ้าคุยถึงแบรนด์ก็มองไปถึงกิฟฟารีนกิฟฟารีนก็จะสร้างบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด
อืม อืม
ในอดีตก็ใช้คำว่ากิฟฟารีนเราก็จะได้ยินกิฟฟารีนใช่ไหม
ครับใช่ครับ ก็จะมีพวกอาหารเสริมพวก่
ใช
แคลเซียมอัดเม็ดก็มีผมเคยทานอยู่เมื่อก่อนฮะ
อ่า อ๋อก็มี
เคยทานครับ
<laughs> สมัยเด็กๆที่เขาตอนนั้นโดนโจมตีหนักนะแกลซีนก็เรียกอัดเม็ดเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ
แกลซีนอัดเม็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
สมัยเด็กๆเนี่ยที่มีโฆษณาตัวหนึ่งถ้าทาน แคลซีนแล้วจะสูงขึ้นประมาณนี้ใช่ไหม
อืมใช่ฮะใช่ครับ
มีวงการยาออกมาต้านหนักเลยบอกว่าต้นทุนแค่3
อืม
บาท จะมาทำให้โครงสร้างกระดูกสูงได้อย่างไร
อืม
นะคะนี่คือวิธีการสร้างแบรนด์นะกลับมาที่มิทีนกันต่อ
ครับ
คำว่ามิทีนผ่านพ้นไปแล้วแต่ไม่มีใครเคยคิดว่า เอวอนที่ว่ายิ่งใหญ่
อืม
ทุกคนติดแบรนด์ที่สร้างมาจากถ้านางสาวไทยสมัยในอดีตคุณไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่า
ใครครับ
ก็คือเอวอนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีประกวดนางสาวไทยที่ไหนแบรนด์เอวอนจะเป็นสปอนเซอร์
อืมทุกเวทีที่เป็นของเอวอนใช่ไหมฮะ
ในการแต่งหน้า ใช่
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่านางสาวไทย
อาจจะไม่ทันนะครับ
<laughs> อาจจะไม่ทันนะดิฉันทันอยู่พอ
ครับ
ปลดระวางคุณอมรเทพก็คนที่บริหารต่อก็ไม่สำเร็จเท่าที่ควร
ครับ
เพราะว่าคุณอมรเทพอาจจะเขาเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกแล้วก็สร้างยุทธศาสตร์ที่ล้ำลึกพอสมควร
อืม
แต่พอหลังจากที่สำเร็จแบรนด์แล้วที่เจาะตลาดมิทีนระดับล่างนะเพราะเขามองว่าสาวโรงงานใช้เท่าไหร่ ราคาสินค้าไม่เกิน50ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างเรานี่ใช้เท่าไหร่ก็จะต่างนิดนึง
เราก็คงใช้กัน หลักพันหลักพันหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย
หลักร้อยนิดนึง หลักร้อยถึงหลักพันนิดนึง 700-800ถึงหลักพันแต่สาวโรงงานก็เขาจ่ายไหม700
ครับ อืม ก็คงไม่จ่ายอยู่แล้วเพราะมันอาจจะสูงไปสำหรับเขา
ไม่จ่าย ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตัวมิทีนเองก็เลย
ครับ
เดินตลาดล่างเลย
อืม
คู่กันนานกับเอวอนที่เคยบริหารอยู่ตลาดบน
ครับ
ปรากฏว่าล่างสำเร็จ
อืมเพราะว่าสาวโรงงานหรือว่ากลุ่มคนตลาดล่างก็มีเยอะนะในประเทศไทยถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งครับคุณสิริพรที่สามารถทำรายได้ถล่มละลาย
ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ฐานรากทั่วประเทศไทยชาวไร่ชาวนาเขาใช้ของแพงไหม
ไม่อยู่แล้วครับ
นั่นนะคะ 70% ของคนไทยก็คือคนยากจน
ถือว่าเป็นการเจาะกลุ่มตลาดล่าง
ตลาดแมส
ครับ
ที่เขาบอกว่าล่างแล้วก็แมสด้วยนะคะนี่คือยุทธศาสตร์ที่สำเร็จสำหรับมิทีนนะ
ใช่ฮะ ครับ
แล้วที่สำคัญ หลังๆเนี่ยเขาปรับพอรุ่นคุณอมรเทพเสียชีวิตเขาก็ปรับขึ้นมา เป็นระดับกลางวันนี้ขึ้นบน
อืม
ไปดีลกับสินค้าประเทศคุณ
ครับ
เกาหลี <laughs> เทรนเกาหลีมาคุณดนัยก็จับเทรนนะคะลูกชายที่เป็นทายาทโดยตรง
เกาหลีนะฮะ ฮะ
ก็จับเทรนเกาหลีมา adapt ในส่วนของสินค้าเกาหลีตัวไหนดังๆก็เอามา
อืม
วางอยู่ที่มิทีนทั้งหมด
เพราะว่าคนไทยก็ชอบนะกระแสแบบว่าเทรนด์เกาหลี
คุณชอบหรือเปล่าล่ะ
ครับ
ดิฉันยังไปเกาหลีเป็นวักเป็นเวรนะใจสับอย่างนี้เลย
ใช่
3-4 รอบไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
เพราะเครื่องสำอางที่เกาหลีนี่คนไทยก็นำเข้ามาใช้กันเยอะเหมือนกัน
ถ้าเราเปรียบเทียบแบรนด์ระหว่างไทยกับเกาหลีแล้วก็มิทีนเนี่ยมิทีนใช้ระดับเดียวกับอีทูดี้
อืม
เราไปอีทูดี้ต่างประเทศไม่กี่บาทนะคุณชมที่นี่300ที่นู่น30
ครับ อืมใช่ฮะ
แล้วใช้ดีไม่มีสารเคมี ดิฉันไม่ชอบของถูกเมืองไทยนะคุณชมแต่ชอบของถูกจากเกาหลี
แล้วก็มีคุณภาพด้วย
ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่แบรนด์ล่างอย่างเดียวนะคะอีทูดี้เขาก็มีไล่ระดับล่างแล้วแต่สินค้าแต่ละชนิด
ครับ
ชิ้นเล็กๆก็30ชิ้นใหญ่หน่อยก็300 500ถึงหลักพันเหมือนกัน
อืม
นะคะก็ตั้งแต่ล่างยันบนนี่คือสิ่งที่ได้นะ
ครับก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ของแต่ละบริษัทของแต่ละแบรนด์นะครับคุณสิริพรไม่ว่าจะเป็นไล่มาตั้งแต่กิฟฟารีนแอมเวย์คือทุกบริษัทก็จะมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ ค่ะ อื ม ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะฮะ
จุดยืนก็บอกว่ายุทธศาสตร์ใครวัฒนธรรมองค์กรไหนอยู่ที่การสร้าง
ครับ
อย่างมิทีนเนี่ยตอนนี้อาณาจักรใหญ่มาใหญ่ ตึกแค่ด้านหน้านะคะตอนสมัยดิฉันไปสมัยคุณอมรเทพบริหารเฉพาะด้านหน้า
อืม
เดี๋ยวนี้เขาซื้อไป ข้างหลังยาวเหยียดมาก
โอ้ก็คือขยับขยายกันไปใหญ่โต
ทั้งเป็นโกดังใช่ทั้งสินค้าฝากขายเราจะเห็นดาราอย่างพี่เวียมาขายเซเว่นแคตตาล็อกของเขา
ครับ ฮะ
นะคะนี่ก็คือเป็นสินค้าขายฝากที่ผ่านมิทีน
ครับ ก็คือกลยุทธ์ของแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการสร้างกลยุทธ์โดยการสร้างโรงงานใหม่สำนักงานใหม่อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วเบื้องต้นอย่างนี้นะครับและอย่างนี้ครับคุณสิริพรอย่างบริษัทแบรนด์เล็กๆทำยังไงฮะเนี่ยอยู่รอดได้ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม แบรนด์เล็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็ขยับตัวนะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยแบรนด์เล็กเดี๋ยวคุยกันในส่วนของช่วงหน้าดีกว่าแต่ช่วงนี้มาคุยในส่วนของกิฟฟารีนก่อน
ครับ อืม ครับ
กิฟฟารีนเป็นอะไรที่เตะตามากนะคะหลายคนบอกว่ากิฟฟารีนเกิดได้ยังไงบังเอิญว่าช่วงนั้นตามคุณหมอต้อยนลินไพบูลย์พอดีขออภัยค่ะก็คือคุณหมอต้อยนี่ตามตั้งแต่หลักร้อยล้าน
อืม
ยังไม่ถึง พันล้านด้วยซ้ำถามว่าคุณหมอต้อยสร้างแบรนด์ยังไงอย่างที่คุณเห็นแคลซินอัดเม็ด
ครับ อ่า
มาโฆษณาผ่านทีวีและที่สำคัญ
สมัยนั้นดังมากเลยนะครับ
ใช่ประกบคู่กับข่าวไทยรัฐหน้าหนึ่งทุกครั้งจนกระทั่งตลาดวิเคราะห์เคยหยิบมาเขียนครั้งหนึ่งว่าเป็นการจงใจสร้างแบรนด์ผ่านซื้อหนังซื้อข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐคู่กับ
อืม ครับ อืมก็คือซื้อสื่อ
การสร้างโฆษณาผ่านทีวีช่องใหญ่หรือเปล่าซึ่งก็ทางกิฟฟารีนเองก็ออกมาปฏิเสธค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยอาณาจักรกิฟฟารีนกันต่อแล้วก็ต่อด้วยค่ายระดับกลางเล็กเขาสร้างอาณาจักรกันอย่างไรค่ะ
ครับ ครับ ครับพักสักครู่ครับ